สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถครอบครัวมือสองคัดเกรดค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามาอัปเดตในส่วนของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งกันนะคะ ว่าตอนนี้นะมีรถรุ่นไหนคันไหนบ้างตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ ของบริษัทเพชรยนต์พี่จ๋าช่วงนี้นะรถแน่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเปิดอีกหนึ่งที่ค่ะอยู่ที่แถวสุวินทวงศ์นะคะ ใครที่สนใจพี่จ๋านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมา แนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ ก็คือช่วงนี้รถแน่นมากๆ เพราะว่าตอนนี้รถที่สำนักงานแถวสุวินทวงศ์กำลังจะเปิดนะคะ รู้สึกว่าน่าจะภายในสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเราจะแน่นกว่านี้ แล้วก็จะทยอยนะคะ เปิดสำนักงานอีกที่หนึ่งที่สุวินทวงศ์นะเป็นเพชรยนต์นะคะ แถวสุวินทวงศ์นะคะ ก็คือเปิดอีกสาขาหนึ่งละกันอ่ะพูดเป็นสำนักงานเลยเนาะเปิดอีกหนึ่งสาขาค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพามารับชมรถครอบครัวในโซนด้านตรงนี้กันนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนคันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูคันแรกกันนะจ๊ะพี่จ๋าทะเบียน เก้ากไก่สศลาหกหกสองสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Fortuner สีเทานะสีเทาดำคันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ วี ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กับอีก แปดพัน โลค่ะนะ หนึ่งแสน กับอีก แปดพัน โล ทำไมถึง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนื่องจากคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นตัว ซิก มา โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะคะ มาดูภายในกันค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะนี่อ่าเบาะหนังสีน้ำตาลได้เป็นปุ่ม Push Start ค่ะ มี Cruise Control นะคะ และตัวนี้เป็นตัวขับสี่ค่ะนะมีตรงนี้ด้านล่างนะคะ ที่บ่งบอกว่าเป็นตัว ซิก มา โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะพี่จ๋าตอนนี้ก็คืออ่ารถ Fortuner นะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับสี่ สองจุดสี่ ค่ะ นี่เบาะภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้ม และตรงนี้เขาก็จะปูพรมให้เรียบร้อย ใครสนใจคันนี้นะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณเอ่อหมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ดอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Fortuner นะคะ และมาดูด้านหลังของ Fortuner คันนี้ค่ะ จะเป็น Isuzu Mu X นะคะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ พี่จ๋า มีเข้ามาหลายคันเลยนะคะ มีเข้ามาหลายคันเลย ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสี่ เป็นตัว สามจุดศูนย์ Navi มีจอกลางให้ มาดูภายในสักนิดหนึ่ง มีหลากหลายคันค่ะนะตัวนี้มีหลายคันให้เลือก ราคาจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับเลขไมล์อันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่ค่ะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา ใครสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาได้นะคะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด จ้ะ อ่ะ นี่ แล้วก็มาดูนะคะ เดี๋ยวสลับกันเนาะ มาดูคันนี้ อ่ะ เป็นตัว Fortuner ค่ะ ทะเบียน เก้า กไก่ ดชดา หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน หรือในเล่มคือสีเทา มีกล้องถอยด้านหลังด้วย ท้ายไฟฟ้าค่ะนะคะ ได้ท้ายไฟฟ้า นี่ ได้เป็นเบาะสีน้ำตาล ถ้าเป็นเบาะสีน้ำตาลนะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ สองจุดสี่ จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาล แต่ถ้าเป็นเบาะสีเบจสีเหมือนสีไข่ไก่ ตัวนั้นจะเป็นตัว สองจุดแปด นะ อันนี้จะเป็น สองจุดแปด โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมเรามีการตรวจสภาพ สองร้อยสิบห้า รายการนะ เอามาดูภายในสักนิดหนึ่ง พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะ มี Paddle Shift แต่ไม่ได้มี Cruise Control เพราะว่าคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ขับเคลื่อนสองล้อนี่นะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสาม สองจุดสี่ วี อ่า แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นห้ากว่าๆนะคะ อ่ะ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน มาดูด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด เหมือนกัน คันนี้ทะเบียน เจ็ด กไก่ ฮอนกฮูก สามแปดเจ็ดแปด กรุงเทพมหานคร ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ อ่ะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เหมือนกัน นี่ไม่แสนห้า คันนู้นไม่แสนสี่ อันนี้ไม่แสนห้านะ ก็อยู่ที่เลือกเลยนะคะ มาดูต่อไปค่ะ เป็นตัว Legender พี่จ๋า ตัวนี้ Legender ได้เซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง นี่นะคะ เป็นตัว Legender ค่ะ เป็นตัวใหม่เนาะ นะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด มาดู Legender ดีกว่า จะได้เป็นเบาะดำ อ่ะ ลองเปิดดู นี่ อ่ะ เบาะดำสลับกับสีแดง พี่จ๋าให้ดูโครงสร้างตัวรถ เดี๋ยวฝุ่นฝนตรงนี้เดี๋ยวเราปัดเก็บทำความสะอาดล้างทำความสะอาดให้นะคะ อ่ะ นี่ ตัวนี้เป็นตัว Legender นะคะ สามารถใช้เท้านะคะ มีเอ่อ คลิกเซนเซอร์ด้วยนะ นะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาดูภายในสักนิดหนึ่ง เป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดง คันนี้เป็นตัว Fortuner สองจุดสี่ Legender หนึ่งล้านกับอีก เก้าหมื่น ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แสนสอง หนึ่งล้านกับอีก เก้าหมื่น จากคันนี้ นี่ค่ะ เบาะหนังนะคะ แล้วก็เดินด้านข้างสีแดงเป็นเบาะไฟฟ้า พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา มี cruise control ด้วยกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเป็น All Auto ทั้ง สี่ บานเลยนะคะ นี่ หน้าจอกว้างๆ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม กับตัว Legender จะบอก Legender ด้านหน้าเขา จะแตกต่างกันนะ นี่เห็นไหม กระจังหน้าด้านหน้าเขาจะแตกต่างกับโฉมก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะคะ จะเป็นตัว Legender ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นี่ค่ะ โปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลัง หนึ่งล้านกับอีก เก้าหมื่น เขาก็จะได้ออปชั่นมาครบคันเลย มีกล้องด้านหน้านะคะ ก็คือรอบคันเลย มองรอบคันเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ หนึ่งล้านกับอีก เก้าหมื่น ค่ะนะ ได้เป็นสีดำรถครอบครัว เจ็ดที่นั่งนะคะ มาดูสีดำอ๋อก่อนที่จะดูสีอ่ะมาดูสีดำก่อน เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง มาดูสีดำกันอีกหนึ่งคันค่ะ หน้าคนละโฉมนะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ วี สีดำนะคะ เป็นตัว V นะคะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน อันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ปลายๆอะตีไป หมื่นห้าพัน ละกัน พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังแล้วก็ด้านบนตกแต่งด้วยลายไม้ ได้เป็นปุ่ม push start ค่ะ ภายในนะคะ ได้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม ปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ที่แสนห้า เป็นตัว สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด อ่ะ ปี สองพันสิบแปด ใครอยากได้สีดำ หรือว่ากำลังมองหาสีดำอยู่นะคะ นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งที่คุ้มมากๆเลย มาดู Isuzu สีขาวกันบ้างค่ะ นี่ คันนี้เป็น Isuzu สีขาวนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า The Onyx นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนหกค่ะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ดูตัวไหนคะ
ถ่ายประกันช่างเกียร์
อ๋อถ่ายประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้ โอเค ไม่เป็นไร เราเปลี่ยนใหม่ <laughs> มาดู อันนี้ถ่ายประกันเครื่องเกียร์แล้วแสดงว่าติดจองแล้วนะคะ นี่ อันนี้เขาไม่ได้ใส่ป้ายจองนะนี่นะคะ มาดูตัวนี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Isuzu นะคะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ค่ะนะคะ ก็ราคาอย่างที่บอกค่ะ มีหลายคันนะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็อยู่ที่เลขไมล์อ่ะ คันนี้ หกห้าเก้า อ่ะ อันนี้ไมล์แสนสี่นะ แต่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่จ๋าบางทีมันจะมีเป็นล็อต จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ล็อตอันไหนที่เรารับราคามาค่อนข้างที่จะ มาถูกกว่าเพื่อนนะคะ เราก็จะขายตามนั้นเลยนะล็อตนี้เราอาจจะแบบราคาอยู่ที่แบบว่าเลขไมล์ด้วยนะคะ แล้วก็ล็อตที่รับมาด้วยนะอันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่รถทุกคันโครงสร้างเดิมการันตี ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ก็คืออยู่ที่บางท่านชอบในส่วนของเลขทะเบียน บางท่านเห็นแล้วแบบถูกใจ รถมือสองเสน่ห์ของรถมือสองอาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่จะแตกต่างกัน บางคันมีร่องรอยด้านซ้าย บางคันมีร่องรอยด้านขวา เสน่ห์ของรถมือสองค่ะ เราเก็บงานให้นะคะ เราเก็บงานให้ทุกคันเอามาดูสีดำอีกคันหนึ่งดีกว่า มาดูสีดำอีกหนึ่งคัน อ่าไม่ใช่สิ สีขาวสีดำคันนี้เรารีวิวไปแล้วนี่นะ มาดูสีขาวอีกหนึ่งคันดูหน้าตา หน้าตาจะแตกต่างกัน อันนี้จะเป็น Legender อันนี้น่าจะเป็น Leader แน่เลยนะคะ มาดูตัวนี้นะคะเป็น Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี นะคะ เอ็ม เอ็น ซี เอาหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ อันนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง ไมล์แสนเดียว เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์แค่ หนึ่งแสนโล นี่ค่ะ ใครที่สนใจตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะสีดำนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา มี cruise control มีปุ่ม push start อ่ะ นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยรถครอบครัว เจ็ดที่นั่ง ในความรู้สึกของน้ำหนึ่งนะ ถ้าเวลาขับ มิว เอ็กซ์ อะ มิว มิว เอ็กซ์ เขาจะนุ่ม ลงหลุมเขาจะนุ่ม แต่ว่าถ้าจะให้พุ่ง พุ่งต้นเนี่ย Fortuner เขาจะพุ่งต้น แต่เหมือน มิว เอ็กซ์ อะเหมือนแบบเขาจะค่อยๆ แต่ว่าลงหลุมอะนุ่ม ก็ ก็อยู่ที่เลือกนะคะ อยู่ที่เลือก อ่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ Fortuner ก็ อ่า ถ้าใครแบบรักในส่วนของ Toyota นะคะ แล้วก็ชอบในส่วนของ Fortuner ก็ Fortuner ได้เลยค่ะนะคะ นี่ สนใจคันไหนก็ทักมาตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว Mitsubishi Pajero ตอนนี้ Pajero ไม่มีนะ ตอนนี้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง อ้อ มีอยู่คันหนึ่งที่เข้ามาจะเป็น มิว เซเว่น สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อันนั้นจะเป็นตัว สามจุดศูนย์ Primo Titanium เอ่อ เป็นตัว เอ่อ มิว เซเว่น สามจุดศูนย์ ปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์แค่แสนเก้าเองนะ ไมล์แสนเก้าเองนะ ก็จะมีอยู่ที่โกดังสาม เป็นรถเข้าใหม่นะคะ แล้วก็หลุดจองด้วย ใครสนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งเอ่อส่งรูปให้ดูนะ เดี๋ยวส่งรูปให้ดู มาดูคันนี้กันค่ะ สองคันนี้จะเป็นตัวรถสีขาวหลังคาสีดำ กับคันแรกเดี๋ยวพาไปดูภายในก่อน พามาดูภายในคันแรกก่อน คันนี้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน เป็นตัว Legender สองจุดสี่ นะคะ Fortuner สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แสนสอง ตัวนี้เป็นตัว Legender อ่ะ นี่ค่ะ Legender เหมือนกันนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนปียี่สิบนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้นะคะ ทะเบียนหกขอไข่พอพาน สี่หกเก้าศูนย์ กับหนึ่งขอไข่นอนเนน เจ็ดหนึ่งห้าห้า อ่ะ มาดูภายในสักนิดหนึ่ง โอ้นี่จอดแคบจังเลย ตรงนี้เขาก็จะมืดๆหน่อยนะ จะมองเห็นหรือเปล่า นี่เขามีไฟนะ มีไฟตรงประตูด้วย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะคะ โอ้มืดจริง อ่ะ เปิด นี่ค่ะ พวงมาลัยมีฟังก์ชัน อุ๊ย cruise control ตรงนี้เขายังแบบว่าหุ้มพลาสติกไว้อยู่เลย ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม จริงๆท้องฟ้ามันยังไม่มืดหรอก แต่ว่าอยู่เนี่ย เรามาดูข้างในข้างในไง อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว Sigma โฟร์ ตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นไม่ใช่ตัว Sigma โฟร์ น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ อ่ะ ตัวนี้ สองจุดสี่ เพราะว่าไม่มีตัวโฟร์ มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย คันนี้มีข้อมูลรถไหมนะ มีข้อมูลรถไหม เดี๋ยวเข้าไปดู คือ กระจกเขามืดมากเลยอะ นี่คือเดินวนรถ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้อมูลรถ คืออันนี้คือเจ้าของเดิมเขาติดฟิล์มแบบค่อนข้างที่จะมืดเลย มาดูค่ะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นปียี่สิบเอ็ด อ๋อ ไม่หนึ่งหมื่นเก้าพันโล เป็นตัว สองจุดสี่ Legender Black Top นะคะ สนใจพี่ แต่ว่าดูดิ รถเขาเนี่ย อันนี้เขาก็จะแบบ เขาก็จะมีลูกเล่นนะ ตัว Legender เบาะ สีดำตัดสีแดงนะคะ Air Auto เรียบร้อย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวขับสอง ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ส่วนตัวนี้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ปียี่สิบ หนึ่งล้านหนึ่งแสน อ๋อ คนละปี อันนี้ใหม่น้อยด้วย ใครสนใจรถครอบครัวคันไหนนะคะพี่จ๋า สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ สองคันข้างหลังก็จะเป็นตัว Mu X <laughs> Mu X นะคะ สามจุดศูนย์ นี่ค่ะ ปี สองพันสิบแปด ใครสนใจก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ภาคเหนืออีสานใต้มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ แล้วก็มีบริการนะคะ นอกจากจัดไฟแนนซ์แล้วมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย และรถทุกคันเรามีการตรวจสภาพ สองร้อยสิบห้า รายการจากบริษัทชั้นนำจากเยอรมันค่ะ ใครสนใจก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ